ไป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  ไปข้างล่างเลยไปข้างล่างเลยมันอยู่ข้างล่างกันไปมาเฮ้ยขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปเอารถข้างบนดีกว่า
รีเบิร์ทีวีทู
ไปเอารถข้างบนไปเอารถข้างบน
ตรวจไม่พอห่อแล้วตอนนี้
ใครมีโทรศัพท์บ้างอ่ะ
เอามันน่าจะไปแอบรอ airdrop
เออ airdrop
อ๋อ
เออ airdrop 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 ได้ไฟใน airdrop อยู่แล้ว มีใครหายไปปะ ทำไมคนมันน้อยๆจังวะ
คน
จริงครับ
อารมณ์ครับลุง
น่าจะอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า
อยู่ในโรงพยาบาลแล้วผมว่า
นอนอยู่ปะ
ไอ้เหี้ยยาชุบเราไม่มีเลยไอ้สัตว์ เนี่ยอาวุธเราเพิ่มขึ้นแล้วเว้ยเราต้องชนะมันเว้ย airdrop อะ ใครมีโทรศัพท์เรียกรวมดิ
ซื้อก็ได้
ไอ้เหี้ยไปมันนอนไวอย่างไวไปแล้วเหรอ
ไปมาครับลุง
โอ้ยเหี้ย
ได้โทรศัพท์ไหมครับ
ได้ละได้ละ
น่าโดนถามผมไปรีหลอดแล้วนึงนะเอง
เฮ้ยเวทมาละเวทส่งละ เกตเดี๋ยวนะ การพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพาเบื้องต้น 4.0 เฮ้ยเกรดอันไหนคืออันไหนมันดีหรือไม่ดีอ่ะมันกูไม่ได้เรียนอ่ะคือ
เกรดที่นี่ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ใช่กูไม่ได้ถาม
3.0 ก็ถือว่าปานกลางแล้วครับดี
อ๋อ
แล้วถ้าผลการเรียนอันไหนคือแย่สุด ต่ำสุด
ศูนย์ศูนย์ศูนย์คือแย่
ต่ำสุดก็คือ 1.0 ใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่า 1.75 ลุง 1.75
ไอเคียเวทมันได้ 4.0 นี่ถือว่าเยอะปะ
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว
เก่งที่สุดแล้ว
นี่ก็เต็ม
เต็มแล้ว
เต็มร้อยครับ
ของมัน วิชานี่ไงวิชาพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพาเบื้องต้น
ก็ง่ายคอม
เฉลี่ยดูเฉลี่ย
อ๋อเฉลี่ย
รวมครับว่ารวมแล้วได้เท่าไหร่ทุกวิชา
ถ้าสี่ทุกสี่ 3 4 3ก็
ของมันเฉลี่ยของมันคือ 3.38 เอ้ย
3อันนี้ก็ดีดีแล้ว
ดี
ดีแล้ว
ก็ถ้าเป็นมหาลัยก็ได้เกียรตินิยมแล้ว
ลุง 3.85 ลุง
โอเค
3.85
โอ้
ดีแล้วอันนี้คือดีแล้วอันนี้คือดีแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอเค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 
เอาดี
พี่เปาผม
โอเค
กว่าเหมือนกันนะ
มึงเรียนได้ 3.8 กว่าเลยว่ากูเห็นมึงใน Discord มึงจะต่อยอาจารย์อยู่ไอเวส มึงเรียนได้ 3.8 เลยเหรอวะ
มึงเอามีดจี้คออาจารย์ไหมเนี่ยเอากี่
เฮ้ยแล้วมึงเรียนสายอะไรอ่ะไอเวส
เรียนปกติครับ
อุ้ยเฮียมึงมีการสนทนาภาษาจีนด้วยเหรอ
ในโชว์ไปดิน้องประโยค
ไอเฮีย
ไอเวสมึงแล้วลุงเห็นได้ไงคืออะไรงง
เนี่ยผมไม่มันส่งมาให้พี่ผมดูนี่ไงพี่เพราะว่าผมบอกมัน
นี่มันมปลายแล้วนี่มันต้องเรียนสองภาษาอยู่แล้วนี่ใช่ปะเวทเรียนมปลาย
อ๋อมปลายเหรอมันเป็นสายวิทย์สายศิลป์นะ
วุฒิป
คอมกับอังกฤษนะพี่
แล้วเพศศึกษาไม่ได้เรียนเหรอเพศศึกษา
ไม่มีรับไม่มีรับ
อ๋อไม่มีแล้วเหรอ
พี่บิงตังหมดพี่บิงตังหมด
อันนั้นเดี๋ยวให้ลุงสอนแล้วกัน
หมดเหมือนกัน50,000
เหลือ 3,000
เลขอะไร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 โอ้ยโอนไม่ได้ว่ะ
รอขายเงินแดง
เดี๋ยวไอเวทเดี๋ยวมึงไปนอนตอนไหนเนี่ย
น่าจะหลัง airdrop ครับ
กูไปเตรียมอาวุธก่อนหรอกูมีของให้มึงตีได้สัตว์
พี่ชุบปะ
ของ
ที่จุบมี
ได้ครับทางนั้นก็ได้ครับ
เจอกัน
แต่เฉลี่ยที่ชุบทีดิไอ้จุกเนี่ยยืนนานๆเนี่ยที่ชุบดิ
อะไรไม่มี
เอาลุงแล้วไอ้น้องส่งเกรดให้ลุงดูเหรอครับ
ใช่ใช่พี่
ทำไมอะลุง
ถ้ามันเกรดไม่ดีผมจะไล่มันออกแก๊งไง
ลุงลุงครับลุง
เออว่าไง
ไอ้บอลไปขอซื้อ R34 ลุง 5,000 นะครับ 1,000 บาทอ่ะ
5,000 OC ครับลุง
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่รถ R34 นี่นะในเกมเซิร์ฟหลัก
ใน OC ครับซื้อรถ
OC มึงค่าน็อตค่าเอาง่ายว่าค่าจุกลมอ่ะยังเกิน 5,000 เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยจุกลมยางรถของดิสโม่นะไอ้สัตว์กูจะบอกให้ไอ้เหี้ยเอาพูดจริงจุกไอ้เนี่ยจุกลมยางอ่ะของกูเป็นดิสโม่นะเว้ย
ใช่ลุง
เออมันเกิน 5,000 แล้วไอ้เหี้ย
แพงยังลุง
ไม่รู้อ่ะ ไม่จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ประมาณ 4,000 5,000 มั้งจำไม่ได้จุกลมดิสโม่กู
เฮ้ยแต่เนี่ย R34 ที่แบบพวกแบบที่ลาวนี่โคตรถูกเลยนะลุงผมเห็นต่างประเทศ
เห็นละเห็นละเห็นละ
เขาขายกันแบบเห็นป่ะลุงเห็นคลิปใช่ไหมไม่อย่างถูกอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยภาษีนะลุงประเทศไทยแม่งรถดีๆแม่งราคาอย่างแพง
ผมรู้และว่ารู้อะไรคิดอะไรตอนเนี้ย
อะไรวะ
ใช่ไหม
ไม่ได้มันทำไม่ได้มันคือเอามาขับ
โอ้ถ้าทำได้ดี
เอามาขับที่ไทยได้ประมาณอาทิตย์มึงมั้งรู้สึกใช่ไหมพี่เปา
เหมือนเช่าเหรอ
เออเหมือนเช่าถ้าซื้อ
รู้สึกว่าต้องให้ครบแล้วก็แบบเหมือนแบบเวียนอ่ะลุง
อ่า
แบบ
ต้องไม่ใช่ว่าไอ้นี่เหรอพี่เปาต้องซื้อแล้วต้องอยู่นั่น10
ผ่านเข้าผ่านออกอะ
ปีก่อนหรือเปล่าถึงจะเอามาได้
อันนั้นมันพวกเรียนหนังสือเปล่าเรียนอเมริกาแล้วเอากลับมาหรือเปล่าอันไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าซื้อรถต่างประเทศอ่ะที่ไม่มีภาษี10 ปี
แต่ว่าถ้าเรามีของที่ไทยเราสามารถเอาไปประเทศอื่นได้เลย สบาย
รออะไรลุงก็มันแพงไงแต่ประเทศอื่นแบบ R34แบบอย่างแบบ R34เขาจอดทิ้งเรี่ยราดกันอ่ะ
อ่า
เขาทิ้งหมดอ่ะแบบตัว
บอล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 
ดีๆอ่ะ
เนี่ยของกูก็กำลังไปซื้อใหม่อยู่อีกคันนึงเนี่ย
เท่าไหร่อะลุงเท่าไหร่
ไม่บอกไม่บอก จอดอยู่เอสคา
20 ล้าน20 ล้าน
1,100 1,100ม้า
โอ้ลุงแค่นี้ลุงโอ้1,100ม้านี่หลับไปเลยนะลุงไปเลยอะ
ลุงแล้วแบบซื้อแล้วผมขอดึงให้ผมให้ลุงดึงให้ผมหน่อยนะ ผมอยากหลังติดเบาะ
มาดิ พี่ feel สามที่พี่นั่งที่ผมเหยียบอะ feel นั้นอะคือไปกว่าพี่34มันแค่กระชากเฉยๆพี่
อ๋อ
มันแค่กระชากตอนสับเกียร์พี่มันไม่ได้แรง มันไม่ได้แรงเท่า35นะ หมายถึงไอ600ม้าเป็นของผมนะพี่คันนั้นอะ
ไม่รออันใหม่ไงรอตัวหนึ่งไอ้1,100ม้า
คือเอาง่ายๆว่า34อ่ะพี่ ถ้าชนมาตายแล้วตายเลยพี่
ใช่ครับ
โอเค
คือพี่รู้ไหมรถผมอะแอร์แบ็กอะที่มันเขียนมันยังกระพริบอยู่เลยอะพี่
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่า
อันตรายจัดอะรุ่นแบบพวกอันตราย
คือผมขับ34อะผมไม่ค่อยได้รัดเข็มขัดด้วยอะพี่
แกขับ35แล้วกูจะเป็นลมตายหัวใจวายตายอะไอ้บอล
ผมเล่นหมดตลอด
กระชาก
ไม่ชอบ
กระชากกระชากอ่ะ
ไม่ใช่ว่าลุงอย่าไปพาเขาขับบ่อยนะครับ ไปขับมาพี่เปาหัวใจวายที่
แล้วแม่งโคตรสำคัญ
ดับคารถขึ้นมาทำไงอะลุงเพราะอายุเยอะนะลุงนะพี่เปาอะ
โอ้ย
ผมไปมาขับรถซิ่งนะลุง
เจอ airdrop แข็งวะ
บอล
มึงด่าพี่ตูนทำไมไอบอล
พี่ชายมึงอะไอที่แบบมึงอะไงแย่ปะ
airdrop แข็งวะทุกคน
พี่ชายเหรอพี่
ไม่ทันละ
MKK อะ
โอ้ไม่แย่หรอกใครจะไปไหวกับเขาอะพี่เขาจะโค่นล้ม JK นะเป้าหมายใหญ่
ไม่แย่อะกูเห็นตอนนี้เราโคอียับเลยนะ
เอาเหรออ๋อได้ข่าวโดน18-0
โอ้โห
ผมรับไม่ได้พี่ผมยังไม่เชื่อเลยตอนเนี้ยผมอ่านเม้นมาผมยังไม่เชื่อเลยเนี่ย
ไม่เขา fight เก่งแต่เขาอุ้มไม่ได้เว้ย
ผมจะพูดให้เขาอุ้มแบบโคตรโง่และเขาเล่นกันแบบไม่เป็นระบบ
โอ้โห
จริงจริง
วิจารณ์
เขาลากแบบ
เหี้ย
ผมต่อยหน่อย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 คนนึงคนนึงไอเห็ดต่อย
ไอ้สัตว์
เอารอบนี้ ไม่มามือเปล่าก็ได้รอบเนี้ยแค่นั้นแหละไม่มามือเปล่า ฆ่าหมด
ไม่ได้ช่วยเลย
ช่วยเมื่อกี้ผมชี้นะในรีเบลอ่ะผมฆ่าไปอย่างเยอะ
โอเค
ผมตายคนสุดท้ายด้วย ผมแม่งยืนแบบต่อรัดฟัดเบี่ยงกับมันจนยาหมดอ่ะคิดเอา มีไม่ใช่มีแบบมีเหมือนไม่มีเหมือนไอ้จุกอ่ะไม่เห็นทำเหี้ยอะไรไปหนึ่งอ่ะ พี่จุก
พวกมึงอะตัวกากเลยเฮีย
กูฆ่านะเว้ยแม่น
ฆ่ากับเฮียแล้วเว้ยมึงเสียงแจ้วเลยแต่
กูฆ่า
เสียงมึงแจ้วพร้อมกับเสียงที่มันแทงมึงไงไอ้เหี้ยเสียงมึงอะ
โคอีมันเก่งอยู่แล้วเว้ยถ้าไม่เก่งมันขึ้นไม่ได้จากกระพัดหรอกโคอี
จริงครับลุง แต่ไดมอนด์เฮดเก่งกว่า
มึงฟังกูดิมึงฟังกูดิมันจะมีผู้หญิงคนนึงอ่ะชุบอย่างเดียวมึงปิดมันให้หน่อยดิมันจะมีผู้หญิงคนนึง
ใช่ผมสังเกตแล้วมันมีคนนึงแบบเหมือนเป็น AI อ่ะพี่แล้วก็คำสั่งว่ามึงชุบมึงชุบ
ปิดมัน
AI อ่ะ
มันพลิกจริงไอ้เหี้ยมันแบบไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วก็คำสั่ง
เราไม่มีที่ชุบด้วยไง
ให้ครบฉลามด้วยนะเว้ยอย่าลืมนะ
เหมือนเขา เหมือนเขาเอาที่ชุบให้ผู้หญิงคนนั้นเยอะๆอ่ะ ฆ่าเขา พี่แจ๊คผมเอาพี่
เอา
ตัวชุบพี่ตัวชุบ
1017ของอันนึง
มันไม่ถือเอา
881ตัวชุบลำผมชุบลำเลย
ไม่บอลไรประโยชน์ผมแล้ว
โอเคงั้นผมฆ่าเดี๋ยวผมเป็นนักฆ่า
เป็นนักฆ่าเดี๋ยวน้องมึงเป็นเหมือนพวกเด็กแว้นอะ คอยซิ่งรถอะ
ผมเปิดให้เลยไหมเนี่ยผมวิ่งนำเลย
มึงยกล้อแล้วมึงก็ค้อนถูพื้นอะ
นำไปก็ตาย
เกิดสะเก็ดไฟอะน้อง
เดี๋ยวไปนี่ผมเข้าไปกลางวงเขาเลยผมวิ่งปุ๊บเข้าไปเลยอะ ผมไปหวดอยู่ตรงนั้นอะ
กดได้ทีเดียวตาย
เดี๋ยวพี่รอดูพี่รอดู
ไอบอลเดี๋ยวไอ้ดรอปเริ่มมึงเข้าไปเลยนะให้มันลุมมึงอะ
ได้ครับลุงได้ผมเข้าไปตรงมันเลย
กางเกงแดงด้านขวาคือใครอะ
มึงปั๊มยาให้ทันนะมึงต้องไม่ตายนะ
ลุงมันนัวเดี๋ยวมันชอบฆ่าตายลุงมันชอบฆ่าตายพวกนี้มันโง่
เดี๋ยวกูเล่น
มึงให้ค้อนบวกหนึ่งมึงให้ผู้ค้อนมึงให้ผู้ค้อน
เอาที่ชุบไปเลยดิมีอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวกูเล่นหลังเดี๋ยวกูเล่นหลังให้
เก่งแก๊งเลยวะ
ใครเล่นไอเซิร์กไอเซิร์กอยู่ไหนอ่ะ
ให้ไลออนนี่ไลออนตัวตึงนี่ยืน
ไอเซิร์กอยู่ไหนอ่ะ
จริง
ไลออนมีแล้วปะ
เอาไอเซิร์กอ่ะ
บนหลังคา
บนหลังคา
ไล่ตีอ่ะ
วงปิดเดี๋ยวนะวงปิดเดี๋ยวนะบอกแล้ววงปิดเดี๋ยวนะ
ว่าไลออนตัวตึงยืนนานให้ที่ชุบ
ทำไมคนเราดูบางๆวะเนี่ย
เมื่อกี้อติมาแล้วนี่
เฮ้ยรีบลงมาไม่ขึ้นไปลงมาเดี๋ยวไม่ทัน เซิร์ก
ปืนนะอย่าลืมเขามีปืนด้วยนะ
แล้วตีอ่ะ
ปืนเขาไม่เคยใช้ใน drop เขาไม่เคยใช้เขายิงยางบนรถอย่างเดียวเขาไม่เคยใช้ใน drop
หายอยู่
มันจนพี่มันจนของมันหมดแล้วมันจนจะหมดของแล้ว
มันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอกพี่เป๊ปเชื่อผมดิมันไม่ฉลาดพอที่แบบจะยิงกดเพื่อให้ออก
รอเหลือ5 วิผมไปเลยผมไปครับผมกับแม่เอง
ไม่เลย ไม่ฉลาดขนาดนั้นเลย
มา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  มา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 
ดี
หลามหนองมนบ้านมึงเจ้าหลามหนองมนบ้านตับ ทำเหี้ยอะไรเลี้ยน
เฮ้ยปากหลามว่า
อะไร อะไร
โอ้โห
มึงเห็นไหมผู้หญิงนั่นน่ะ
รู้แล้ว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  เอามาดิ ไหว
ไอ้โง่ไอ้สัตว์
เธอก่อนดิ
อุ้ยโอ้โหมาดีมึงทำอะไรเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
สวย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร มันลืมบาเราตรงห้ามบัฟนี่หว่า
ตัวชุบกูอยู่ไหนวะนะ
ไม่ด่าเลยนะ
ไม่ด่าเลยนะเมื่อกี้ไม่ด่าเลยนะเมื่อกี้งง
ดูมาดีอยู่นะ
ลุงผมเห็นลุงแล้ว
อะไร
ผมช่วยลุงอยู่ผมเห็นลุงแต่ไกลแล้ว ลุงจงตื่นมา เล่นกันเถอะ
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยๆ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 ค่อยๆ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 เล่นเอาเว้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ฉลามตายไหนบอกหน่อยดิมีปะ
ไม่บางหลามได้แล้วเรา
ค่อยๆค่อย
เฮ้ย เฮ้ยเอา
งงไอสัตว์งงงงไอเหี้ยงงดอกนี้งงจัด งงจัด
ตัดแน่ตายแน่
เปิดให้เลย
ตายวะ
พี่โรตื่นมาช่วยเล่นหน่อยบอลบวก5บางหลามเรายังไม่ตายสักคน เอาเองแล้วกันน้องเองมาช่วยเล่นหน่อย
ลองพิงไหวไหว
งงเฉยๆนะที่
มีปลาฉลามประชาชนด้วยเสื้อลายเสื้อลายปลาฉลามประชาชน
ใจเย็น ใจเย็นครับ
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยลุงเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยชุบพี่มาดีหน่อย
นี่แจ็ค
มีหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกมาปลาฉลาม
พี่มาดีตายอยู่ขวานะพี่มาตายอยู่ขวานะใครมีที่ชุบ
ตายอยู่ไหนตายอยู่ไหน
ขวาขวาน่ะไอ้ตรงที่พี่ชุบเองอ่ะพี่โร
เอาชุบไป
ไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนลุง ขอมุดหน่อยโอ้ยอย่าวิ่งไปกันลูก
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยเอ้ยตีค่อยๆเล่นดิวะ
มันโดนลุงไหมล่ะแต่ไม่โดนลุงเลยนะ
โดนดิ
โดนดิ
สี
สวยสวยสวยผมดันไม่ออกผมดันไม่ออกฉลามก็หมูฉลามสองตัว
ลุงใจเย็นลุงใจเย็น
จานพี่
พี่เมายาได้พี่เมายาได้พี่
พี่จานพี่ก็ช่วยจานจานอะไร จาน
ออกวงมาแล้วปะวะเฮ้ยเอ้ย
เล่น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 บุดบุดบุดพี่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 
เว้ย
เย็นเพื่อนใจเย็น เก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ได้ได้ได้แบ่งกันแบ่งกัน น้ำตาจะไหล ไม่เคยได้
บอกแล้วค่อยๆเล่นไอ้เหี้ยมันประมาทไม่ได้เว้ยมันมีประชาชนด้วย ไม่ยาผมมันจะหมดแล้วครับแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วยาผมอะ น่าจะใกล้หมดแล้วปั๊มไม่ทันแล้ว โว้ยเอ้ยเสียดายไอ้เหี้ยเราควรได้นะไอ้เหี้ยไอ้ดอกเนี้ย
โทษ
เนี่ยหมอมันจะเอาไป หมูน้อยอีกแล้วเนี่ยหมอเพื่อ เนี่ยชุบตรงเนี้ยก็ได้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยกูขอร้องมึงใครได้ขอคุยกับหมอคนหนึ่งดิไปสอนวิธีชุบหน่อยดิไอ้เหี้ย เออมึงสอนดิ
ที่หลังหมอบอกในวอหมอได้เลยไหมครับว่า airdrop เนี่ยคุณวิ่งมาชุบเลยได้ไหมครับไม่ต้องอุ้มได้ไหมครับ วงชุบมันใหญ่อยู่ครับ ครับผม ครับหมอมันนานนะครับหมอ
จุ่มซุปเปอร์ไปเรื่อยๆเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องอุ้มแยก
กดจุ่มซุปเปอร์ไปเลยครับมันชิลจัดเลยครับหมอมันฟรีอ่ะ
ยาหมดสัตว์
แม่งมันนานอย่างนี้ทุกรอบเลยครับ
ถึงว่าทำไมปั๊มยาไม่ลง
เราแบ็คกลับเลยนะพี่
กูว่าแล้วทำไมปั๊มยาไม่ลงไอ้เหี้ยยาหมด ให้มีอาหารบ้างอ่ะ ไม่ได้กินเนี่ยควรได้เว้ยไอ้เหี้ยโคตรเสียดายเลย เราควรได้นะเว้ยแต่กินเราเหลือเยอะกับมันนะเว้ยไอ้เหี้ย
คือไม่มีใครชุบครับลุงเมื่อกี้ชุบหมดหรือเปล่า
ไม่มันไม่ตะกี้เนี่ยหมายถึงไม่เกี่ยวกับชุบดิ
อ๋อ
ตะกี้เนี่ยมันเหลือสอง
เยอะ
ตะกี้เนี่ยมันเหลือ 3-2
ใช่ครับ ตีตายได้ไงครับ
ไม่รู้อ่ะ
เขาเซ็ตย่อลุงอยู่ที่ในบ้านนั้นอะ ทางบ้าน
ไม่อยากพูดอะไรเยอะไอ้ตีว่าเดี๋ยวมันได้นี่อีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันงอนอีก จัด
สามอันเหรอครับ
เหี้ยเซิร์กมึงหลุดวงได้ไงเนี่ยน้อง
ไปดวลกับฉลามเมื่อกี้ที่รู้
โอ้ยเหี้ยไม่น่าเลย
เออเสียดายเลย
เว้ยเราควรได้ยาเราควรได้ยาชุบเว้ยไอ้เหี้ย
วิ่งหนีมันไม่ได้ไงมันเป็นฉลามดวงมันเลยขอบวงคู่เลยหนึ่งหนึ่ง
มันก็ควรกระโดดเข้าวงมาดิไอ้สัตว์ โดดได้หน้าทีมก็ได้ ใครมีอาหารบ้างอ่ะ จะตายแล้วว่ะ
เลยครับ พี่มีอาหารป่ะพี่ ครับ
ผมเหรอ
ใช่
มีมาม่าอยู่หนึ่งถ้วยอะพี่
ขอได้ไหมขอได้ไหม
เอาครับ ให้ลุงหน่อยให้ลุงหน่อย
474 4 4 7 4
ผมเผลอกดกินนะครับ
โอเคมีใครมีอาหารไหมขอหน่อยครับขอซื้อหน่อยครับ474
500ครับ500กระเป๋าอะไรนะครับ
474หมอเลขอะไร
หมอกระเป๋า690ครับ500ขอบคุณครับ
พี่ตีเขานอนน้อยเขาจนเขามึนหรือเปล่าครับลุงเขาดูมึนๆนะวันนี้
ใช่ครับดูมันมึน
ดูงงๆสิ่งวันนี้เลยอะตอนแรก
เออ
ปากฉลามเอาไปไหนเขาถามผมว่าปากฉลามเอาไปไหนต่อ
อะไรวะ
เขาถามว่าปากฉลามเอาไปไหนต่อ
คือยังไง
เขาได้ปากฉลามเสร็จแล้วเขาบอกต้องเอาไปทำอะไรต่อ
เออ
มึนนะลุงเขาถามผมเนี่ย
ฝากหน้าธนาคารหน่อยจะเก็บตังค์
มันไปยังอะเดี๋ยวยังไม่ไปนะ
เดี๋ยวเราไปเรเบลต่อเดี๋ยวเราไปเรเบลต่อ
ไอ้เจนเบิร์กเราพากูไปพารถดิ
เออไปพารถอะรถนั่งสี่ป่ะรถนั่งสี่ป่ะ
น้องสิมาดิ
เอาไปพาเลยไปพาเลย
เออ
มันซื้อบัตรประกันยังไงตีอะ
เมื่อรถใครไปไหนสัตว์
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมันมึนๆในตีอะ stream มันบินไอ้เหี้ย
อ๋อ
มันเลยน่าจะนั่งแก้อะไรไปด้วยมั้ง
เมื่อกี้รถ60 โลครับ พาไป
แต่น่ามึนอยู่เฟซอยู่ เข้าใจผมเคยเป็น
ว่าไงนะออน
พาไปพาวหน่อยดิ
อย่ามืออย่ามือลุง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 
มึงนี่มึงเหี้ย
ตายเยี่ยนี่ตายแล้วเยี่ยนี่ตายแล้ว โซนอันนี้ก็เรื่องโซน หลัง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 มานี่เอาหลังมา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 ให้หน่อยเอาหลังมาให้หน่อยเอาหลังมาให้หน่อย
โคตรง่ายอนิเมะพวกมึงเนี่ย
เจ็บแล้ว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 
โลโก้ไป
เฮ้ยดีจริงเลยอร่อยอร่อยอร่อย อร่อย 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 อร่อย
เดี๋ยวระวัง
อร่อย
ไม่เสียงดังเสียงดังดิเสียงดังเร็ว ไอตัวเสียงดังเนี่ยตัวเสียงดัง
วิ่งอย่างหมาเวลาโดนลุมมึงก็วิ่งเหมือนกันดีกว่า เหี้ย
เกียเงิน4,000หวานหวาน เอาเงินมาเสิร์ฟด้วยว่ะ
โอ้ยต้องการโทรศัพท์พอดีเลยว่ะต้องการโทรศัพท์พอดีเลยขอบใจมาก
นี่ตี
ไม่เจอคนอะไร
ไอ้ตีเป็นไรตี ตี ตี มึงเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงกลับมาหน่อยดิสติไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
พี่ตีปล้นอะไรพี่ตีปล้นอะไรพี่
คนละใช่ไหม
ปล้นอะไรพี่ปล้นอะไร
บอกว่าไม่เด้งไง
เข้าใจไอ้เหี้ย เฟสมันเครียดอะไอ้สัตว์แต่สติไอ้เหี้ยกลับมาก่อน เฟสมันบินมันเน่าขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ยไม่กูเข้าใจคือตอนนี้เฟสมันเน่าไอ้เหี้ยมันก็เลยหลายๆอย่าง
เลยโมโหไง
แต่วันนี้มึงมึนสัสๆเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โนหนึ่งปะเรื่อง
โนหนึ่งจริงไอ้เหี้ยวันเนี้ย
แดดอกกูเก็บไปเยอะมากแล้วนะลุงทำไมเราแพ้อะ
ไม่มึงอ่ะตอนแรกมึงอ่ะตายตอน3-2มึงโดนมันแทงตายกูเห็นอยู่
แทงหลังหน้าหลังไง
ไม่มึงไป1-1กับมันมึงไปหนึ่ง
ผมเห็นพี่โดนคนเดียวนะ
มึงไป1-1กับมันแล้วมึงตาย
นะตีผมเห็นล้มตอนหน้า
พี่โดนคนเดียวนะ
อ่ะพี่ไปช่วยแทงไอ้เซิร์ฟไอ้หมวกกันน็อกก่อนไงแล้ว
อะไรผม ผมโดนโกง ผมโดนโกงผมโดนโกง
เฮ้ยไปเลเบลไปเลเบลไปเลเบลไอ้เหี้ยไอ้นี่ตายกว่าเดี๋ยวไปเจอเลเบล
ไปดีคือ ไปดีคือ
ก็เป็นตกรอบมา
ยังมีรู้และเมื่อไรสเปนจะมีใจ มาลาซีมามา ลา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 มาลามาลามาลามา มาลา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 มา
แต่พี่ตีอะไม่ควรดูดเยอะนะเว้ยมือใหม่อ่ะมือใหม่หัดดูดอ่ะจะดูดเยอะ เยอะเหลืองแบบนี้แหละพี่อ่ะดูดเยอะ
แล้วสเปนตกรอบปะ
ตกดิ
ตกสิ
โปตุก็ตกไอโดไปด่าโค้ชไม่ให้ลง
เอาเหรอ
ไปสะบดใส่โค้ชแล้วแบบไปโพส
ตอนไหนตอนไหน
ใส่โค้ช
ไม่เอาข่าวมาจากไหน
เอาข่าวมาเลยไปอ่านเลยหาอ่านเลยข่าว
ใช่เหรอ
เลย ไปดูที่ไอ้นัดซัดหมดแม็กก็ได้
โอเค
คือมันไปด่าแล้วมันไปแก้ต่างว่ามันไม่ได้ด่ามันด่าเกาหลีใต้ที่เร่งให้มันออกไว
อ๋อ
แต่จริงๆแล้ว
ไม่แต่ตอนนั้นมันโดนนำอยู่ไม่ใช่หรอ
โค้ชมันมาให้สัมภาษณ์ที่หลังว่ามันเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เลยแบบให้เป็นตัวสำรองเลย เดี๋ยวก็ตามไป
ไม่มึงเชื่อกูดิถ้าโดนไม่ได้ลงอ่ะแล้วแพ้อ่ะกูบอกเลยนะ
มันเป็นตัวสำรองลุงโค้ชน่าจะให้ลงอยู่อะสัก80 นาที80อ่ะให้ลง ให้วิ่งหน่อยอ่ะแกแล้วอ่ะ
ว่า